สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องทำครัวตัวแสบ วันนี้ผมจะมาทำยำวุ้นเส้นโบราณ และหลายคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับ ว่าผมอายุเท่าไหร่ ผมอายุแปดขวบ ชื่อไอดิน แล้วก็ที่ผมทำอาหารเป็นพ่อแม่ผมเป็นกุ๊ก จะมาแนะนำวัตถุดิบนะครับ มีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง แล้วก็มีวุ้นเส้น มีหมูสับ มีถั่ว มีกุ้ง มีมะเขือเทศ มีพริก มีหอมแดง ต้นหอมและผักชีก่อนอื่นเราจะมาซอยพริกก่อนนะครับ ใช้พริกห้าเม็ดนะครับตามด้วยหั่นหอมแดงนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ ตามด้วยต้นหอมและผักชีนะครับ ขั้นตอนแรกต้มน้ำให้เดือดนะครับ ระหว่างรอผมจะทำน้ำยำก่อนเลยนะครับ น้ำกระเทียมดองหนึ่งช้อน น้ำมะนาวสองช้อน น้ำปลาสามช้อน น้ำเชื่อมอีกสี่ช้อน ตามด้วยพริกหอมมะเขือเทศ เทใส่เลยนะครับ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยนะครับวุ้นเส้นลงหม้อครับใส่หมูลงในหม้อครับ เสร็จแล้วคนนะครับ หลังจากวุ้นเส้นกับหมูสุกแล้วเราจะเทใส่เข้าไปในน้ำยำเลยนะครับ ผมจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายผมจะเทถั่วกับกุ้งใส่เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับยำวุ้นเส้นโบราณ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ